มาละ
ใครมา
แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทุ่ม สิบห้าเอ้ยทุ่มสิบสาม พี่กี้สวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องเอียงโทรศัพท์ไปด้วย
ผมฟูมาก
วันนี้ ไปสนุกอะไรมาเพิ่งเล่นโกคาร์เสร็จครับผมก็วันนี้จะมาชี้แจงนะครับทุกคนวัน
พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะมีงานมีตอย่าเล่นกับอานนท์ อี พี หนึ่งนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรีบซื้อกันนะครับผมทุกคนเพราะว่าบัตรยังเหลืออยู่เนาะ
ใช่แล้วครับผมยังเหลืออยู่
ใช่ แต่ไม่เยอะละ
ไม่เยอะแล้วแต่ว่าก็ใครอยากมาเจอคิงกับเอื้อก็ NetJames หรือว่าพี่ๆชาวออฟฟิศนะครับผมก็อย่าลืมมา ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมชาวออฟฟิศเพราะว่าจริงๆเป็นอีเวนต์แรกเลยเนาะที่ทุกคนที่ที่ชาวออฟฟิศได้ไปนะครับผมแต่จะบอกว่าฟิลเตอร์หลุดนะเหมือนกัน
ใช่ เอาหลุดเหรอ
ไม่ใช่ก็หลุดแต่ไม่เป็นไร
นั่นแหละครับผมก็วันเอ้ยมันต้องหาฟิลเตอร์ที่ใช้ได้สองคนอันนี้มันใช้ได้แค่คนเดียว อันนี้ โอ้ยน่า
อุ้ยหน้าผาก หน้าลอยสุด
แป๊บนึงหาก่อนแป๊บนึง
ๆอันนี้ไง
โอเค นี่นะครับทุกคนก็วันที่สิบเอ็ดวันพรุ่งนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตร
อืม
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะได้ซื้อบัตรนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คืองานวันงานนะครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นอะไรนะเป็นงานมีตโอ้ยแบบแอมโดน เป็นงานมีตแรกของซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์แล้วก็ทุกคนใครที่ซื้อบัตรไปก็จะได้ดู อี พี หนึ่งกับพวกเรา
ครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือราคาบัตร
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คือหมายถึงแบบว่าเออซีรีส์ใช
อ่าแต่จะบ่อกว่าคืออยากถามทุกคนครับผมดูดูตัวอย่างเราเป็นไงกันบ้าง
ใช่ดูตัวอย่างแล้วเป็นไงกันบ้างครับ
แต่จะจะบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็หกแสนแล้ว
อ๋อเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
แสนแล้วเหรอ ทุกคนครับ เราต้องทำได้ก่อนหนึ่งสัปดาห์คือหนึ่งล้านนะครับ
ใช่ ทุบสถิติเลย
ทุบเลย
ทุบ <laughs> ไม่ใช่ทุบ ทุบสถิตินะครับผมเพราะว่านี่คือไม่คิดว่าจะถึงเจ็ดแสนภายในกี่วันนะ สองสามวันปะ
ใช่เอ้ยจริงๆก็สามวันวันนี้สาม
อ่ะ วันนี้คือวันที่สาม ก็ขอบคุณพี่ๆชาวออฟฟิศมากๆเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็วันพรุ่งนี้มีนัดกันนะครับตอนกี่โมงนะ
นัดกันตอนหน้าสี่โมงปะผมไม่แน่ใจ
น่าจะสี่โมงกว่าหรือไม่ก็ห้าโมงนะครับผมก็
เฮ้ย
หึ
ก็ไม่แต่คุณมีงานอะไรตอนเช้าเปล่า
ใช่แบบมีแบบว่ามีไปทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับใช่ครับผมก็ใครที่ลงทะเบียนได้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับส่วนใครที่ไม่ได้มาก็สามารถให้กำลังใจหรือว่าอวยพรหรือว่า support น้องๆผ่านทางหน้าจอได้นะครับผมแล้วก็
อืมอืม
ใครที่ไม่ได้เจอตอนเช้าแล้วอยากจะเจอกับพวกเราชาวออฟฟิศตอนเย็นนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะได้กดบัตรหรือกดบัตรซื้อบัตรเพื่อไปตอกบัตรวันพรุ่งนี้ใช่
ใช่ เพราะบริษัทนี้รับสมัครนะครับผมรีบเข้ามานะครับผมคือถ้า อ่าชวนเพื่อนชวนน้องชวนที่บ้านมาดูก็ได้นะครับ
ใช่ครับผมชวนชวนมาได้เลย
ใช่ครับแล้วแล้วก็เอ้ยแต่ว่าวันเกิดคุณที่สิบเอ็ดเหรอหมายถึงว่าคุณได้ไปทำบุญใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้แต่ผมไม่ได้ลงทะเบียนผมไปแล้ว
อ่ะ คุณต้องไปซ้อมนี่
อ๋อต้องไปซ้อมอ๋อ
ใช่ คือแบบว่าวันพรุ่งนี้พี่เนทต้องไปซ้อม blocking ไปซ้อมอะไรครับผมก็เลยแบบมีแค่เจมที่ต้องให้พี่เนทจำ blocking มาเผื่อพี่เกสสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับพี่เกต
ใช่ครับผม ก็ที่เราขึ้นมาไลฟ์ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญมากๆด้วยจริง
ใช่ วัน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 เปิดออฟฟิศครับ
ๆใช่ครับเป็นวันเปิดออฟฟิศแล้วก็เป็นวันเกิดเจมส์ด้วยแต่เอาจริงๆอ่ะคืออยากให้ทุกคนมา
อืม ใช่ครับ
แบบคือไม่รู้ว่าตอนนี้บัตรเหลือกี่ใบแล้วใช่แต่แบบเออแบบก็น่าจะเหลืออยู่แต่น่าจะเหลือแบบไม่เยอะแล้วก็คืออยากให้แบบทุกคนมาทุกคนนะครับ
เท่าไหร่ ใช่ที่สำคัญพรุ่งนี้มีเทรนด้วยก็อย่าลืมช่วยกันปั่นเทรนด้วยนะครับผม
ทุกคน ใช่ครับผมก็ใคร
สวัสดีครับพี่เอาเลี้ยง
ไปแล้วนะ โอเค มาเดี๋ยวจะพูด
อืม
ต่อนั่นแหละครับผมก็ ที่จะขึ้นมาชี้แจงก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่าบัตรเหลืออยู่เผื่อใครคิดว่าบัตรหมดแล้วหรือว่าบัตรเต็มแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับผมติดตามได้ที่ทาง
อืม
Twitter ของดูมันดิได้แล้วก็
ครับอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฮะ รถชนเหรอ
อืมแต่ว่าถ้าถ้าใครไม่สามารถมามาได้จริงๆทุกคนก็สามารถติดตามทางช่องทางโซโซ
แบบ
โซเชียลมีเดียด้วยนะครับโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
ครับผม ก็แบบใครที่แบบมาไม่ได้จริงๆติดธุระอะไรอย่างนี้ก็สามารถ เป็นทีมหน้าจอได้ครับผมทีมหน้างานก็ได้ทีมหน้าจอก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม หรือว่าถ้าใครไม่มีบัตรหรือว่าซื้อไม่ทันก็มาหน้างานก็ได้เนอะแหละมั้ง
ฮะอะไรนะ
มาหน้างานมาหน้างานอะไรอย่างงี้มาแบบให้กำลังใจกันก็ได้ครับผม
อ๋อใช่ ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น อี พี หนึ่งฉาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนวันที่สิบแปดเนาะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
ใช่ครับก็
นี่คือแบบไม่คิดไม่ฝันเลยนะเอาจริง
เออนี่รู้สึกตื่นเต้นมากอะแบบมันเหมือนแบบว่า มันเหมือนแบบเราถ่ายเสร็จแล้วก็ออนเลยแต่แบบจริงๆเราด้วยระยะเวลาก็คือนานมากๆแล้วก็ทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่าง
ใช่ ใช่ดีมากเลยครับ
ดีมากๆแบบขอบคุณมากๆนะครับนี่รู้สึกตื้นตันใจมาก
ต้องเราเหมือนกับเราแบบอยู่กับอยู่กับเรื่องนี้มานานเหมือนกันพอ
ๆพี่เลี้ยงบอกว่าหนูอยากไป
หนูอยากไปแต่หนูหนูไม่อยู่อะค่ะ
หนูไปไหนคะ
พี่เลี้ยงไปภูเก็ต
อ๋อเหรอไปภูเก็ตเหรอ่
ใช พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงครับผมผมชื่อ NetJames นะครับ
เออเผื่อแบบลืมลืมกันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เรือลืมมาแล้ว
อยากไปทางมามาเลยบอกเดี๋ยวว่างๆนะมา <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็แบบ อ๋อโหยมีคนถามเกี่ยวกับ Best Friend เยอะมากก็เดี๋ยวรอคำตอบวันพรุ่งนี้เลยครับ เพราะเจมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้เราน่าจะได้พูดถึงเรื่อง Best Friend เยอะมากๆ ซึ่งวันนี้ขอเก็บสิ่งนั้นไว้ก่อน
ครับผม
ใช่ครับผม พรุ่งนี้เจอกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคน Please speak English อ่าพี่เน็ต speak English เลย
โอเค um
อยู่ขับรถไปแล้วก็ เลยนะ
Um, right now we're gonna sell like um our ticket like for tomorrow, like about Best Friend series. We gonna um run the series like um Best Friend, but uh you can watch Best Friend just fifty percent, and then we gonna show something. And if you in Thailand, don't don't forget to buy the ticket
อ่า
and come to meet us. โอเคนะครับ
yeah โอเค เรียบร้อยมี translate ส่วนตัว tomorrow yes
มัวมาก
ตื่นเต้นมากครับ พี่ชีวินพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
พี่ชีวินเจอกันนะครับ
<laughs> ล็อกไว้
อะไรนะ
ล็อกไว้ พี่ชีวินเจอกันนะวันพรุ่งนี้
ใช่ ตื่นเต้นมากเลยพี่
ใช่ครับผมก็
อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะจริงๆก็แอบเห็นนิดนึง
ไม่ก็เราก็ต้องคือใช
เราต้องเห็นอยู่แล้วนิดนึง่
เราคือเราก็ต้องเห็นอยู่แล้ว เพราะเราเป็นนักแสดง
แต่จะตื่นเต้นตอนที่ว่าตอนถ่ายกับตอนที่ออกมาตอน teaser ก็คือแบบความรู้สึกต่างกันมากเลยเนาะแบบบางซีนอย่างเงี้ยเราจำไม่ได้แบบจำไม่ได้ด้วยว่าว่าเหมือนกับมันเกิดอะไรขึ้นว่าเหมือนกับเราพูดอะไรแล้วเหมือนกับคนเอาไปชอบไปพูดต่ออย่างเช่นเสื้อคู่ปะเนี่ยตอนที่เราถ่ายเราก็ไม่ได้คิดว่า
ก็จริง มันจะแบบเป็นคำพูดติดหูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออมันจะ ใช่
เพราะว่านี่ก็คิดว่าแบบเป็นซีนสั้น ๆ ด้วยด้วยซ้ำ
เออจริงแต่พอมันออกมาแล้วแบบเออแบบ
ใช่แต่ มีเดี๋ยวคนพูดว่าแบบเสื้อคู่ปันเนียเสื้อคู่ปันเนียแหวนคู่ปันเนียเลย
เสื้อคู่ปะเนี่ย แม้แต่วันนี้ใส่กางเกงคู่นะครับ
เออจริงด้วยเฮ้ยระวังนะ
นี่เห็นผม
ใจเย็นนั่นแหละครับผมก็พี่เนทขับรถระวังใช่ครับผมพี่เนทขับรถ safe อยู่ครับ ทุกคนไม่ต้องห่วง
ใช่ไม่เคยไม่เคยเลย
ถ้าเผื่อเจมส์ถือกล้องแล้วหันมาแบบนี้เขาจะหันหน้ามาเจมส์ก็เลยแบบต้องถือให้มันแบบเป็นมุมนี้เพื่อที่เขาจะได้มองถนนได้ด้วย นั่นแหละครับ ก็มีเรื่องชี้แจงเพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ต้องกดอ่าที่จะได้กดบัตร
ครับผม
อย่าเล่นอานนท์นะครับผม ก็ใครที่ยังลังเลอยู่ หรือว่าใครที่ ยังไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายกดได้นะครับ
ใช่หรือว่าใครยังไม่เคยเจอ NetJames นะครับผมอยากให้มาเจอกันนะครับผมย้ำมาให้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับผมว่าน้องเจมส์เป็นน่ารักแบบไหนอย่างเงี้ยหรือเออ
ยกยก ยกมือไหว้แหละก็จะได้เจอกับพี่ๆชาวออฟฟิศทุกคนด้วย
ใช่คือเราอยากจะแบบให้ทุกคนได้เห็นแบบชาวออฟฟิศเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับผมอยากดูแล้วก็ใครที่ไม่ได้ไปวันพรุ่งนี้ก็จะได้ดูวันที่สิบแปดนี้ครับแต่ว่าใครที่ได้ไปวันพรุ่งนี้ก็จะได้ดู
ครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้พร้อมกับพวกเรา นี่ขับ
นี่ขับว่า
ขับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขับเสร็จแล้วครับผม
พี่โซเลี้ยง
พี่โซเลี้ยงผมขับเสร็จแล้วครับ
ใช่
แต่จะบอกว่าเอ่อสองพันกว่าคนอย่าลืมไปปั่นเทรนไอ้ปั่นปั่นยอดวิวด้วยนะครับ
ใช่แบบขอฝากแบบฝาก teaser อย่าเล่นกับอานนท์ด้วยนะครับผมเพราะว่านี่เจ็ดแสนแล้ว
อ่า ใช่ ก็คือคิงป้อนขนมปังเอื้อเจ็ดแสนรอบแล้วครับ มีคนบอก
ใช่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ไปทำธุระต่อกัน
ได้ครับผม
ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับพี่เน็ตกับพี่เจมส์ขอไปก่อน อยากดูซีรีส์แล้ว
เจมส์
ไปลาก่อน
บ๊ายบายครับผม
See ya โอ้ นึกว่าคน เอ้ยยังพูดไม่เสร็จ นึกว่าคนจะดูน้อย เยอะมากเลย